น้องเนี่ยจะสมาธิสั้น เราก็เครียดนะคะ
อ๋อ
ตอนนั้นก็คือเครียด
อ๋อ
ก็พัฒนาการเรื่องการเรียนก็ดีขึ้นค่ะ น้องมีสมาธิมากขึ้น แล้วก็มีจินตนาการ
โอ้ผลลัพธ์ดีมากเลย เรายังอึ้งเลยพ่อแม่
สวัสดีค่ะ วันนี้มีความตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามีคุณแม่นะคะที่มีประสบการณ์นะคะ ให้น้องทานอเลอไทด์นะคะ แล้วเห็นผลลัพธ์ที่ดีขึ้นนะคะ น้องมีการเรียนที่ดีขึ้น แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อสาวนะคะ เป็นคุณแม่ของน้องซันนะคะ
ค่ะ น้องซันอายุกี่ปีแล้วคะ
ตอนนี้หกขวบค่ะ
หกขวบนะคะเรียนอยู่ชั้น
ใช่ค่ะ อนุบาลสองค่ะ
เรียนอยู่ชั้นอนุบาลสองนะคะ อยากให้คุณแม่น้องซันเล่านิดนึงว่าก่อนที่น้องซันจะทานตัวอเลอไทด์อะค่ะ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อค่ะ ในช่วงก่อนที่จะให้น้องทานอเลอไทด์นะคะ ก็คือน้องเนี่ยเป็นคนไม่นิ่งแล้วก็ตอนระบายสีเนี่ยระบายไม่ไม่อยู่ในกรอบ
อืมค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นอยู่อนุบาลหนึ่งนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็ชวนเพื่อนเล่นตลอดเลย
ค่ะ
คือเวลาเขานอนกันเนี่ยเขาก็จะไม่นอนเล่นแล้วก็เวลาทำงานเนี่ยก็สมาธิไม่ดีทำไม่เสร็จ
อ๋อ อ๋อ อ๋อค่ะ
เล่นก่อน
ค่ะ
ครูก็บังคับให้มาทำครูเขาก็บอกว่าคุณแม่คะเหมือนกับน้องเนี่ยจะสมาธิสั้น
อืม มีมีภาวะเสี่ยงใช่ไหมคะ
อ่ามีมีมีภาวะเราก็เครียดนะคะ
อ๋อ
ตอนนั้นก็คือเครียด
อ๋อ
ก็เลยเจออเลอไทด์อ่านข้อมูลดูศึกษาแล้วแหละสักพักหนึ่งก็เลยลองสั่งมาให้น้องทานดู
ค่ะ อาค่ะ ค่ะ
กล่องแรกทานวันละหนึ่งเม็ดนะคะ กล่องแรกครั้งละ
อืมให้น้องทานวันละหนึ่งเม็ดค่ะ
ใช่ค่ะ ก็คือผสมผสมกับพวกช็อกโกแลตเป็นน้ำส้มอะไรเงี้ยเพื่อที่จะให้เขาทานได้ง่ายขึ้นนะคะ
อืมค่ะค่ะ ค่ะ
ก็คือทานไปหนึ่งกล่อง พอกล่องที่สองพอดีอยู่เทอมสองพอดี
ค่ะ อาค่ะ
อ่ะคราวนี้ก็คือระบายสีเนี่ยอยู่ในกรอบครูก็บอกว่าคือตอนนี้น้องนิ่งขึ้นมากเลย
อืม
แล้วก็
อ๋อ
คือรับฟังคำสั่งครูได้ดีคือพัฒนาการดีขึ้นค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะทานไปสักประมาณกี่เดือนได้คะ
สองถึงสามเดือนนะคะ
สองถึงสามเดือนนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วเรื่องเกี่ยวกับผลการเรียนเป็นยังไงบ้างคะ
ผลการเรียนใช่ไหมคะ สอบก็คืออ่าคะแนนห้าสิบสอบได้สี่สิบแปด
โอ้สอบได้คะแนนสูงมากเลยนะคะเนี่ยอืมค่ะ
ค่ะ สี่สิบแปดแล้วก็พอเลื่อนชั้นขึ้นเป็นอนุบาลสองตอนนี้อนุบาลสองก็คือได้อยู่ห้องคิง
ค่ะ โอ้ค่ะ
ค่ะคุณครูบอกว่าถือว่าเรียนดีจัดอันดับก็คือให้อยู่ในห้องคิงเลยคือเหมือนกับพัฒนาการได้เร็วแล้วค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะน้องซันก็นั่งอยู่กับเราด้วยนะคะ น้องซันครับ
สวัสดีครับก่อนเลยลูก
นะสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่า
น้องซันอยู่ชั้นไหนแล้วครับ
อนุบาลสองครับ
อนุบาลสองน้องซันเนี่ยน้องซันทานอเลอไทด์กินทุกวันไหมครับ
หนึ่งครับ
อ่าน้องซันชอบไหม
ชอบ
ชอบเนาะอเลอไทด์ดีไหมครับ
ดีครับ
ดีครับนะคะค่ะก็ฟังจากที่คุณแม่เล่าแล้วนะคะเป็นประสบการณ์ที่ประทับใจมากๆเลยนะคะถ้า อ่าถ้าให้พูดถึงความคุ้มค่าค่ะ คุณแม่คิดว่าอเลอไทด์เนี่ยคุ้มค่าไหมคะ
ค่ะ คุ้มค่ามากค่ะจาก จากที่เราเป็นแม่เนาะจากเห็นพฤติกรรมลูกแล้วก็
อืมค่ะ
เพราะว่าเขาได้ในเรื่องของพัฒนาการแล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งที่ได้ก็คืออ่าได้ในเรื่องของภูมิคุ้มกันนะคะเพราะว่าลูกเนี่ยไปโรงเรียนอยู่อนุบาลเนี่ยไม่เคยป่วยค่ะไม่เคยลาครูเลยน้องไปโรงเรียนทุกวันซึ่งต่างกับเพื่อนๆที่ว่าอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวก็ลาเดี๋ยวก็ลาอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าอย่างน้องซันเนี่ยไม่เคยลาค่ะ
อืมค่ะ อืม อืม อืมค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
อ่า
ก็น้องมีภูมิคุ้มกันที่ดีขึ้นด้วยไม่ไม่ป่วยเนาะค่ะ
ใช่ค่ะมีมีภูมิ เพราะว่าปกติเขาจะเป็นภูมิแพ้เหมือนกับเวลานอนเนี่ยจะฮึดฮัดฮึดฮัดน่ะแต่คือเขาไม่เป็นนะคะ
อืม ค่ะ
ใช่
ถ้าเป็นคะแนนถ้าคะแนนเต็มสิบคุณแม่ให้อเลอไทด์สักเท่าไหร่ดีคะ
ให้สิบเต็มเลยค่ะ
ให้สิบเต็มเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็เชื่อว่ามีคุณพ่อคุณแม่หลายท่านนะคะที่ มีมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องพฤติกรรมของน้อง หรือกำลังมองหาตัวช่วยเสริมนะคะ อยากให้คุณแม่น้องซันนะคะ ฝากอะไรกับคุณพ่อคุณแม่ที่ชมคลิปนี้สักนิดนึงค่ะ
ค่ะก็จะฝากคนที่มีลูกที่เป็นเหมือนน้องซันอย่างเงี้ยนะคะก็คือเพิ่มในเรื่องของความจำแล้วก็สมาธินะคะในในตัวของอเลอไทด์และอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของภูมิคุ้มกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ลองทานดูได้ค่ะตัวนี้คือทานแล้วประทับใจมากแล้วก็ คิดว่าพูดถึงความคุ้มค่านี่คุ้มที่สุดค่ะ
ชื่อสุภศรอภิชัยเฉลิมพรนะคะ หรือพี่หนิงค่ะ
ค่ะ คุณแม่หนิงนะคะน้องเอ่อน้องชื่ออะไรอายุเท่าไหร่คะ
ค่ะ น้องร่มเกล้าค่ะ อายุ จะเก้าขวบแล้วค่ะ
อ๋อ น้องร่มเกล้านะคะ อายุจะเก้าขวบแล้ว ค่ะ อยากให้คุณแม่เล่านิดนึงอะค่ะว่าก่อนที่น้องจะได้ทานอเลอไทด์อะค่ะ น้องเป็นยังไงบ้างคะ
ก็คือน้องไม่ค่อยนิ่งเรื่องของออกแนว เด็กผู้ชายเนาะ
ค่ะ
คือซนแหละ แต่ว่าเขาซนกว่าไงก็คือชอบปีนชอบปีนป่ายอะค่ะ
อ๋อ
ชอบปีนประตูปีนโซฟาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็คือจะไม่ไม่ค่อยอยู่กับที่เวลาเล่นของเล่นอะไรเขาก็จะเล่นได้พักๆเดียวๆแล้วเขาก็จะเปลี่ยนอย่างเงี้ยค่ะอืม
ค่ะ อ๋อ อ๋อ อืมค่ะ
ก็เหมือนแบบคือบางทีเราตามไม่ทันนะคะบางที
อืม
เล่นของเล่นอยู่ดีๆเอาอีกทีไปปั่นจักรยานแล้วเงี้ยค่ะ
อืมอืม ค่ะ อันนี้คุณครูที่โรงเรียนบอกมาด้วยใช่ไหมคะ ถึงเกี่ยวกับพฤติกรรมของน้องแบบที่เป็นแบบนี้
ก็ครูก็จะบอกคือถ้าเป็นเรื่องที่โรงเรียนก็จะเป็นเรื่องพอไปอยู่อย่างนั้นนะคะเขาจะเหม่อ
ค่ะ
อาจจะชอบเหม่อจะชอบเหม่อ
อ๋อค่ะ อ๋อเหม่อตอนเรียนนะคะ <laughs> ค่ะ
เหม่อตอนเรียน <laughs> จะเหม่อตอนเรียน
อืม ค่ะ แล้วหลังจากที่คุณแม่ให้น้องร่มเกล้าทานอเลอไทด์แล้วน้องเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ตอนนี้ก็นิ่งขึ้นมากเลยค่ะความนิ่งคือนิ่งขึ้นมากเลยเวลาเราพาไปไหนมาไหนอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่ค่อยแบบ
อืมอืม
ปกติแล้วคือถ้าซนคือเขาจะวิ่งไปโน่นมานี่ใช่ไหมคะจะไม่ค่อยอยู่กับที่เดี๋ยวนี้ก็คือนั่งกับที่ได้ค่ะอยู่กับเราได้นะคะเวลาพาไปทำธุระข้างนอกก็
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
ดีใจค่ะไม่ซนแล้ว
อ๋อไม่สนแล้ว
<laughs> เออไม่ซนแล้วค่ะ
ค่ะก็คือน้องนิ่งขึ้นนะคะแล้ว
ใช่ค่ะ
เรื่องเรื่องเรียนเป็นไงบ้างคะ
ก็พัฒนาการเรื่องการเรียนก็ดีขึ้นค่ะก็คือเกี่ยวกับการบวกเลขอะไรพวกเนี้ยได้ภาษาก็ภาษาไทยก็ได้เพราะว่าน้องก็เรียนห้อง
อืม
อี พี อยู่
อืมค่ะ
เรียน อี พีอยู่ก็
ค่ะ
ก็ได้ค่ะ
ค่ะเห็นคุณแม่บอกว่าพอน้องทานอเลอไทด์น้องมีความคิดสร้างสรรค์มีจินตนาการที่ดีขึ้นด้วย
ใช่ค่ะก็คือเขาจะเหมือนกับว่าจินตนาการเขาจะมีเยอะมากเลยค่ะเขาจะประดิษฐ์ของเล่นคือเวลาอย่างรถจักรยานอย่างเงี้ยเขา
อืมค่ะ อืมค่ะ
มองแล้วว่ารถมันน่าจะมีอะไรมาเสริมเงี้ยเขาก็จะไปเอามาทำให้ท่อดังเวลาปั่นมีเสียงดังแล้วก็เวลาต่อตัวต่ออย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อืม
คือเขาต่อเป็นปืนเป็นรถที่แบบกลับด้านมาด้านหนึ่งเป็นรถอีกด้านหนึ่งเป็นเรืออะไรอย่างเงี้ยเขาทำ
อืม อืมค่ะ
ค่ะ
โอ้ทำตั้งแต่ยังยังตัวเล็กๆเลยนะคะอืม
ใช่ค่ะเขาก็จะต่อเล่นของเขาอย่างนั้นค่ะเพราะชอบชอบเล่นตัวต่อมากตัวเลโก้ชอบ
อืม อืม อืมค่ะก็ถ้าคะแนนอ่าเต็มสิบนะคะของอเลอไทคุณแม่ให้คะแนนสักเท่าไหร่ดีคะ
ค่ะ ให้สิบเลยค่ะ
ให้สิบเลยนะคะค่ะก็
ใช่ ก็ประทับใจ
อืม
ก็คืออเลอไทยเนี่ยนะคะก็ได้เรื่องของสมาธินะคะเรื่องน้องมีสมาธิมากขึ้นแล้วก็มีจินตนาการในเรื่องของต่อยอดเรื่องคือเด็กอะถ้าเขาจินตนาการเขาดีเขาก็จะสามารถทำอะไรได้มากใช่ไหมคะ
อืมค่ะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ประทับใจมากๆเลยก็คือเรื่องสุขภาพน้อง
อ๋อค่ะ
ค่ะก็คือน้องจะเป็นคนที่แบบว่าไม่เคย admit นะคะ ไม่เคย admit เลยใช่
อ๋อก็คือร่างกายแข็งแรง
ใช่ร่างกายแข็งแรงคือทานอเลอไทด์มาถ้าทานทานต่อเนื่องเนี่ยค่ะถ้าอย่างสมมุติว่ามีอาการก็แค่ตัวร้อนค่ะวันหนึ่งก็หายแล้วก็ดีขึ้นแล้ว
ค่ะ อืมอืมก็ตอนที่คุณแม่ให้น้องทานเนี่ยให้น้องทานอเลอไทด์ยังไงคะประมาณกี่เดือนหรือว่ากี่กล่อง
ก็ทาน ก็ทานเป็นเช้าเย็นนะคะก็ทานโดยเช้าเย็นก็ทานต่อเนื่องทานเช้าเย็นค่ะก็
ค่ะ
เช้าเม็ดเย็นเม็ดนะคะแล้วก็ทานต่อเนื่องมาก็สองเดือนก็เห็นความเปลี่ยนแปลงน้องแล้วค่ะ
อืม อืมน้องเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะเห็นชัดขึ้น
ค่ะ แม่น้องปามี่นะคะ ก็คือน้องอยู่อนุบาลสองทับสามค่ะ
ค่ะ อ๋อน้องอยู่ชั้นอนุบาลนะคะอายุเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ อายุหกขวบค่ะ
ก่อนที่น้องจะทานอเลอไทด์น้องเป็นยังไงบ้างคะ
คือก่อนหน้านี้นะคะ คือน้องไม่ค่อยนิ่ง
อืม
ทำการบ้านก็คือไม่จดจ่อค่ะ ทำทำรีบๆ ก็คือตัวหนังสืออะไรนี่ จะออกมาไม่สวยเลย
โอ้ค่ะ
แล้วก็จะอยู่กับอะไรที่เดิมๆได้ไม่นาน ทำทำรีบๆ
อ๋อ
อยากจะไปเล่นอย่างเดียว
อ๋อค่ะ
แล้วก็นอนกลางคืนก็คือแบบรู้สึกตัวแล้วก็แบบดีดขาแล้วก็ร้องเหมือนเหมือนน้องไม่หลับอะค่ะ
อืมอืมอืม
ก็คือแม่ก็รู้สึกว่าเออเนาะเป็นกังวลอะน้องตื่นมาก็งอแง
อืม
เหมือนเขาหลับไม่เต็มที่
อืม ค่ะ
ค่ะก่อนที่จะให้น้องทาน
อืม
ก็เลยไปเคยได้ยินเขาบอกว่าถ้าน้องหลับลึกหลับสนิท
ค่ะ
สมาธิน้องจะดีขึ้นแล้วก็เลยหาตัวช่วยที่ว่าอะไรที่ไม่เป็นอันตรายกับน้องก็คือลองให้
อืมอืม
ซื้อผลิตภัณฑ์อเลอไทด์มาทานนะคะ
อืม
คือสังเกตอาการน้องตอนอีกวันหนึ่งก็คือตื่นเช้ามาไม่งัวเงีย น้องหลับสนิท
อืม อืมหลับสนิทเลยนะคะ
ตื่นฉี่ครั้งเดียวตอนเช้าเราก็เลยว่าโอ้ผลลัพธ์ดีมากเลย
อืม
แล้วก็ อยู่กับสิ่งเดิมๆได้นาน วาดรูปก็คือเมื่อก่อนไม่อยู่ในเส้นเลย
อืม
ทำสมมติ
ค่ะ
ครูมีคำสั่งมาสามภาพให้ระบายสีก็จะได้ครึ่งอันบ้างสองอันบ้าง
อืมอืม
แล้วก็ ครูก็จะบอกว่าน้องไม่ค่อยสนใจสิ่งที่ครูสอนบนกระดาน
อืม อืมอันนั้นอันนั้นคือก่อนก่อนที่จะทานใช่ไหมคะค่ะ
ต้องคอยเรียกอยู่เรื่อย ใช่ค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นทานมาเรื่อยๆก็รู้พัฒนาการน้องดีขึ้น
อืม ค่ะ
จะไม่สนใจสิ่งที่แบบว่าเคยทำเดิมๆก็สนใจมากขึ้น
อ๋อ อ๋อก็คือมีสมาธินานขึ้นใช่ไหมคะจดจ่อได้นานขึ้นด้วยอ๋อ
ทำการบ้านเรียบร้อย ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ สิ่งที่เราเคยพาไปสถานที่เรายังอึ้งเลยพ่อแม่นั่งรถไป น้องจะจำได้ว่าตรงนี้เคยมานะ
เออ อ๋อค่ะ
เราก็เลยบอกว่าเฮ้ยมันมันเสริมได้จริงๆค่ะแล้วตอนนี้เราก็เลยแบบยังให้น้องทานแบบต่อเนื่องค่ะ
อ๋อค่ะ เออ คุณแม่คุณแม่น้องปามี่ให้น้องปามี่ทานไปสักประมาณกี่กี่กล่องคะถึงแบบว่าเห็นการเปลี่ยนแปลงของน้องที่ชัดเจนนะคะ
สามเม็ดแรกคือสามเม็ดแรกเลยค่ะ ครั้งละ
สามเม็ดแรกเลยนะคะ
ครึ่งเม็ดทีละครึ่งเม็ดก่อน
ก็คือก็คือให้ทานอเลอไทด์สามเม็ดแรกก็เริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงแล้วใช่ไหมพอทานไปสักประมาณกี่กล่องคะถึงแบบว่าเรื่องสมาธิความจำถึงแบบเริ่มเห็นชัดที่คุณแม่สังเกต
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ประมาณกล่องที่กล่องที่สอง
อ๋อกล่องที่สองนะคะก็ประมาณเดือนหนึ่งนะคะเอ่อก็ฟังแล้วประทับใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะกับผลลัพธ์ที่ได้มานะคะแล้วถ้าสมมุติว่าให้คะแนนเต็มสิบอะค่ะคุณแม่น้องปามี่ให้คะแนนอเลอไทด์เท่าไหร่คะ
ใช่ค่ะ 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 ค่ะ ให้สิบคะแนนเลยค่ะ
ให้สิบคะแนนนะคะค่ะ
ใช่เพราะเราเราไม่เราไม่ได้ มาเวอร์เรื่องสินค้าว่าโอ้ยมันดีอย่างง้นนี้ คือถ้าเรากินลูกเราดีเรารู้เราต้องประทับใจ
อืม ค่ะแล้วคุ้มค่าไหมคะถ้าสำหรับคุ้มมากใช่ไหมคะ
คุ้มมากบอกได้เลยเพราะว่าใช่ค่ะผู้ชมว่าไงนะ เมื่อวาน
น้องปามี่เขียนสวยขึ้น
น่า
อ๋อครูชมเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
สมอง เป็นอวัยวะที่สำคัญของร่างกาย หากสมองได้รับการดูแลรักษาที่ดี ย่อมเป็นผลดีต่อสุขภาพของคนคนนั้น โดยหลักการทำงานของสมองมีใจความสำคัญอยู่ที่เซลล์สมองที่มีอยู่กว่า หนึ่งแสนล้านเซลล์สมอง และในแต่ละเซลล์จะมีเส้นใยประสาทติดต่อกับเซลล์สมองอื่นเป็นหมื่นๆเส้นใย โดยการทำงานของเซลล์สมองจะมีเยื่อไมอิลิน ซึ่งเป็นเยื่อไขมันที่ห่อหุ้มแอกซอนทำให้หนาขึ้น ส่งผลช่วยให้ข้อมูลสามารถส่งผ่านได้เร็วขึ้น โดยยืดระยะทางการเหนี่ยวนำของประจุไฟฟ้า โดยการกระโดดจากปมหนึ่งไปอีกปมหนึ่ง ซึ่งจะทำให้การถ่ายเทประจุไฟฟ้าไปได้ไกลมากขึ้นในเวลาเท่าเดิม มีความเร็วได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรต่อวินาที กล่าวคือทำให้เซลล์สมองมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเอง และปัจจุบันด้วยสภาวะอันหลากหลายปัจจัย ไม่ว่าจะเป็นอายุ วิถีการดำเนินการใช้ชีวิต ทำให้สมองเราทำงานหนักทุกวัน เราจึงต้องบำรุงรักษาสมองของเราให้ว่องไว ฉลาดปราดเปรื่องไปนานๆ ใครที่เริ่มหลงหลงลืมลืมๆทั้งที่ยังหนุ่มยังสาว ต้องรีบดูแลสมองของคุณโดยด่วน อเลอไทด์คือทางลัดที่จะช่วยตอบโจทย์ในการบำรุงและกระตุ้นสมอง เพื่อให้สมองคงทำงานอยู่อย่างมีประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยมที่สุด ด้วยคุณสมบัติจากสารสกัดอันทรงคุณค่า อาทิ Bacopa Monnieri Extract ซึ่งมีสารซาโปนิน bacoside เอ แอนด์ บี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะช่วยชะลอการเสื่อมของเซลล์สมอง มีผลกระตุ้นความจำและการเรียนรู้ ช่วยให้เด็กมีการพัฒนาการทางด้านสมอง และสติปัญญาการเรียนรู้ดีขึ้น และยังมีฤทธิ์ในการป้องกันการถูกทำลายของเซลล์ประสาท ยับยั้งเอนไซม์อะซิทิลโคลีน ซึ่งสามารถช่วยป้องกันการเกิดโรคอัลไซเมอร์ในกลุ่มผู้สูงอายุได้อีกด้วย Soy Protein Isolate หรือโปรตีนจากถั่วเหลือง ช่วยให้เพิ่มสมรรถภาพให้สารสื่อประสาท Neurotransmitter ทำงานได้มีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้น ช่วยกระตุ้นการเกิดสารโดพามีน ซึ่งช่วยทำให้สมองตื่นตัว และสามารถเรียนรู้ข้อมูลข่าวสารได้ดีขึ้น โคลีนไบตาเตรตเป็นสารตั้งต้นในการสร้างสารสื่อประสาทอะเซทิลโคลีน มีหน้าที่กระตุ้นความจำของสมอง น้ำมันปลาประกอบด้วย หนึ่ง กรดไขมันโอเมก้า สาม แบ่งออกเป็น อี พี เอ และ ดี เอช เอ เป็นหลัก และ สอง กรดไขมันโอเมก้า หก โดย อเลอไทด์จะเน้นเฉพาะน้ำมันปลาที่มีส่วนประกอบของ ดี เอช เอ สูง ซึ่ง ดี เอช เอ นั้นมีความสำคัญในการเพิ่มเยื่อไมอีลินในเส้นประสาทให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น การส่งกระแสไฟฟ้าในเซลล์ประสาทให้ดียิ่งขึ้น แอล-ไทโรซีน เป็นสารสื่อประสาทที่มีความสำคัญลำดับต้นๆ โดยจะกระตุ้นการทำงานของฟีนิลอะลานีนในการส่งเสริมการทำงานของต่อมใต้สมอง กระตุ้นการหลั่งโกรทฮอร์โมน ช่วยให้อารมณ์ดี คลายความเครียด ฟื้นฟูความจำ แอล-ทีอานีน เป็นกรดอะมิโนที่มีส่วนช่วยในการจดจำ โดยมีกลไกการทำงานสองส่วน คือ หนึ่ง กระตุ้นการผลิตคลื่นสมองชนิดอัลฟา ซึ่งเป็นช่วงคลื่นสมองที่กระตุ้นให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ เรียนรู้ และจดจำได้อย่างรวดเร็ว สอง ผลิตกาบา สารอาหารที่ทำหน้าที่เป็นสารสื่อประสาทประเภทยับยั้ง โดยกาบาจะทำหน้าที่รักษาสมดุลสารเคมีในสมองที่ได้รับการกระตุ้นให้เข้าสู่ภาวะผ่อนคลายและนอนหลับสบาย เบต้ากลูแคนเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่สำคัญในการป้องกันระบบประสาทและเซลล์สมองจากความเครียด ทอรีน เป็นกรดอะมิโนที่มีส่วนช่วยในการพัฒนาสมองและระบบประสาท นอกจากนี้ยังมีวิตามิน บี หนึ่ง บี หก บี สิบสอง ซึ่งเป็นกลุ่มวิตามินที่สำคัญในการขับเคลื่อนระบบประสาทและเซลล์สมองอีกด้วย อเลอไทด์จึงเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารยุคใหม่สำหรับคนรุ่นใหม่ที่มีส่วนช่วยในการบำรุงสมอง ช่วยเรื่องความจำและการเรียนรู้ การสร้างความจำ รักษาความจำ รวมถึงช่วยฟื้นฟูเซลล์สมองที่เสียหายหรือเสื่อมสภาพให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ขึ้น อเลอไทด์
สำหรับคุณแม่ท่านใดที่กำลังมองหาตัวช่วยเสริมบำรุงสมองให้น้องในวัยเรียน สนใจสั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด แปด เจ็ด หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง นะครับ